นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ ตัว Magnetic นะครับ ให้ออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องจับตัว Magnetic นะครับ แยกออกจากกันนะครับ ประมาณ 5 ครั้งนะครับ
ตั้งค่าเวลาครับทีเนี้ย
1 2
เวลาพี่เลือกนะครับให้เลือก PPP นะครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
3 4 5 นะครับ แล้วก็ให้สังเกตตัว ที่มือถือนะครับ Wi-Fi มันจะขึ้นต้นด้วย HMG นะครับ
นะครับตั้งค่าเวลาครับ
กด refresh นะครับ
ATT ครับเลือก ATT ครับ
นี่นะครับ SSM ตัวนี้ HSM-MG ครับมาแล้ว กดจิ้มเข้าไปนะครับ มันจะเด้งไปหน้าต่างลงทะเบียนนะครับ เลือกภาษานะครับ ภาษาไทยนะครับ ก็กดถัดไป ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญก็คือเราต้องเลือก Wi-Fi หน้างานนะครับ ที่เป็น 2.4G เท่านั้นนะครับ ผมก็ใช้เป็นตัวนี้เนาะตัวบนสุดนะครับ แล้วก็ใส่หน้าผ่านนะครับ
ลองให้เขาหันหน้าลองให้เขาหันหน้าเข้ากล้องเลย
ใส่หน้าผ่านเรียบร้อย
เพราะว่า
คือตอนนี้นะครับเรื่อง cloud นะครับเรากำลังปรับแอปอยู่นะครับตอนนี้ต้องใจเย็นนิดนึงเพราะว่า
กดเชื่อมต่อนะครับปุ๊บ
ตอนนี้ รุ่นบางรุ่น
เพราะว่าเพราะว่ากล้องมัน
เริ่มจะ เช่นตอนนี้
รอมันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi หน้างานนะครับ
แล้วก็มี V1 V2 เข้ามาจนตอนนี้3 นะครับแล้วที่พี่ใช้อยู่เป็นตัว3
เสร็จแล้วนะครับ นี่คือตัวอุปกรณ์ออนไลน์แล้ว ทีนี้เราให้ทำการคัดลอก ตัว serial ตรงนี้นะครับ หรือเอาในส่วนของ
ใช่เขา
serial ตรง
พยายามเริ่ม
นี้ก็ได้นะครับ เอาไปใส่ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน HiView IoT Plus นั่นเองนะครับ
เพราะว่าตอนแรกไม่มีขายนะครับพี่ตอนแรกไม่มีข่าว
ตะกี้ยังไม่ได้คัดลอกแต่พิมพ์มาก็ได้
ก็คือหาร้านใช่ไหมตอนนี้เป็น2 ล้าน
ใช่
ตอนนี้2 ล้านเริ่มทำ
นะครับ เมื่อเราอยู่หน้าตัวแอปพลิเคชัน HiView IoT Plus เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ add device นะครับ add device เนาะ นะครับ กดบวกมุมขวาบนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้า add magnetic sensor ตัวนี้ให้เลือกตรงนี้นะครับ Other นะครับ เมื่อกี้ตัวนี้ครับ Wi-Fi door นะครับ กดเข้าไป ใส่ในส่วนของตัวเลขตรงนี้นะครับ ที่โชว์ตะกี้นะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีขีดนะครับ ผม พิมพ์ อันนี้เป็นแบบนี้ นะครับ ไม่ต้องมีขีดกลางนะครับ ส่วนต่างอื่นเราไม่ต้องตั้งก็ได้นะ ตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่กด submit ได้เลย นะครับ submit ปุ๊บ อันนี้เรามาดูนะครับ ตรงนี้หน้า common นะครับ Wi-Fi door นะครับ เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวแยกกันก่อนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราจะทำให้มันชิดกันนะครับปุ๊บ
ถนนก็ไม่ต้องใช่ไหมครับ
อันนี้ก็คือมันจะหน่วงไม่หน่วงขึ้นอยู่กับ Wi-Fi นะครับ ความเร่งของ Wi-Fi